กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม กันแล้วนะคะคุณผู้ชม และในช่วงที่ สาม นี้เราก็จะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงแนวทางในการนำแฟชั่นงานเพ้นท์เล็บไปสร้างอาชีพและรายได้กันอย่างง่าย ๆ เลยค่ะ และจะพาคุณผู้ชมไปชมขั้นตอนการเพ้นท์เล็บด้วยละค่ะ จะสวยงามและน่าทึ่งขนาดไหนไปติดตามชมกันได้ในช่วงที่ สาม กันได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมสาวๆท่านใดถ้าอยากจะฝึกเพ้นเล็บแล้วแล้วก็ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับงานบนพื้นที่เล็กๆบนเล็บของเราด้วยนะคะ และอย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แปรงหรือพู่กันสำหรับเพ้นเล็บนั่นเอง พู่กันเพ้นเล็บมีทั้งแบบปลายเรียวเล็กและปลายตัด ซึ่งแปรงแต่ละแบบแต่ละขนาดก็จะเหมาะกับขนาดและดีไซน์ของลวดลายที่ต่างกันไป และที่สำคัญหลังจากการใช้แล้ว อย่าลืมล้างให้สะอาดเพื่อยืดอายุการใช้งานของแปรงด้วยนะคะ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นส่วนของสีที่ใช้ในการเพ้นเล็บ นอกจากจะมีน้ำยาทาเล็บสีต่างๆแล้ว ถ้ามีสีอะคริลิกสำหรับเพ้นเล็บด้วย ก็จะทำให้การเพ้นลายลงบนเล็บง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ยาทาเล็บจะใช้สำหรับการรองพื้นเพื่อเตรียมผิวหน้าเล็บ ส่วนสีอะคริลิกสำหรับเพ้นเล็บนั้นใช้เพื่อการวาดลวดลายลงบนเล็บค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยาเคลือบเล็บ ซึ่งน้ำยาเคลือบนี้จะเป็นตัวรักษาลวดลายที่เราวาดลงไปให้อยู่ติดเล็บได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ลายเพ้นเล็บจะสามารถช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณผู้หญิงได้ เพราะฉะนั้นจึงควรตกแต่งเล็บให้สวย ซึ่งการทำเล็บให้สวยนั้นเราต้องดูแลสุขภาพเล็บให้ดี โดยการทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และต้องหมั่นบำรุงรักษาทำความสะอาด และตัดเล็บอยู่เสมอ เมื่อสุขภาพเล็บเราดีแล้ว เราก็จะสามารถสร้างจุดเด่นให้เล็บของเราโดยการเพ้นเล็บ ซึ่งการเพ้นเล็บอาจจะยากสำหรับมือใหม่สักหน่อย ต้องอาศัยระยะเวลา ความอดทน และการฝึกฝน ไม่ช้าก็จะทำได้คล่องและสวยงามแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้รายการจตุรัสอาชีพ ก็จะมีตัวอย่างการเพ้นเล็บน่ารักน่ารัก และวิธีการเพ้นเล็บสวยๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ จะน่ารักหรือสวยงามแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งในขั้นตอนแรกเราไปชมกันค่ะ ว่าจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้าง มาถึงขั้นตอนแรกที่จะลงมือเพ้นท์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการทาเบสเจลที่ตรงปลายเล็บก่อน และเริ่มลงที่พื้นเล็บที่นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วก้อย ขั้นตอนที่สอง ต้องทำให้เล็บแห้งเสียก่อน แล้วถึงจะเริ่มลงสีพื้นในในขั้นตอนที่สาม หลังจากนั้นต้องทำให้เล็บแห้งแล้วจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้า คือการทาสีเล็บซ้ำอีกครั้ง แล้วจึงทำให้แห้ง ขั้นตอนที่หก จะเป็นขั้นตอนการสร้างลวดลายวาดให้ทั่วเล็บ โดยเราจะใช้สีสันสีเพ้นเล็บที่สดใส เพื่อให้ลวดลายดูโดดเด่นและสะดุดตาผู้มองเห็น หลังจากนั้นจึงทำให้เล็บแห้ง แล้วหลังจากนั้นให้ใช้สีที่เป็นกากเพชรวางใส่รอบๆลายที่วาดไว้ ซึ่งพอยต์ในที่นี้ก็คือให้แบ่งช่องว่างระหว่างลาย และลงน้ำหนักเส้นขอบหนักเบาตามความเหมาะสมนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นก็ดูความสมดุลโดยรวมแล้ววาดจุดใส่ตรงช่องว่างที่เหลือ แล้วทำให้เล็บแห้ง หลังจากนั้นเล็บนิ้วนางที่เราเว้นไว้ให้ลงสีอ่อนลงไป แล้วทำให้สีเล็บแห้ง แล้วจึงทาสีทับซ้ำอีกครั้ง หลังจากนั้นเมื่อทาสีและทำให้เล็บแห้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สิบสี่ ให้ทา top gel ให้ทั่วทุกเล็บ ขั้นตอนสุดท้ายทำให้เล็บแห้งสนิท เท่านี้เราก็จะได้ลายเพ้นเล็บสีสัน colorful ที่โดดเด่นสะดุดตาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าตรงนี้มันจะดีอย่างนึงคือเวลาค่าเรื่องลงทุนกับเรื่องสถานที่มันไม่ได้ใช้เยอะ คุณจะมีโต๊ะสักตัวหนึ่งคุณมีเก้าอี้คุณมีโคมไฟสักหน่อย อ่าคุณก็ไปทำงานได้ถามว่าอย่างร้านคุณก็ไม่ต้องไปทำร้านอะไรใหญ่โตคุณแรกๆที่คุณอยากทำคุณมีโต๊ะตัวเดียวคุณมีเก้าอี้คุณก็ไปนั่ง เปิดมันก็มันก็ยังได้ตังค่าเช่าที่มันก็ไม่ต้องไปแพงมากมันก็ยัง ยังทำได้ มันจะต่างกับอย่างอื่นตรงนี้แล้วส่วนความจะรอดไม่รอดคืออยู่ที่ตัวเราด้วยหนึ่งเราต้องคุยกับลูกค้าให้เป็น มองลายให้ออก ความชำนาญของเราด้วย หนึ่งคือเวลาเขาเรียกว่าเวลาลูกค้าเข้าอ่ะคุณต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจก่อนว่าเอ่อ ลายนี้นะเป็นแบบไหนลูกค้าต้องการสมมุติว่าอย่างเรามีตัวอย่างโชว์ไว้ให้ว่าสีพื้นมันเป็นสีอ่อนลายออกมามันจะชัดแต่ถ้าลูกค้าบอกอยากได้สีที่มันเข้มสีพื้นที่มันเข้มเขาชอบสีเข้มๆต้องคุยกับลูกค้าให้เข้าใจว่าหนึ่งคือถ้าเกิดสีเข้มเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนสีดอกนะ คุณต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะของมันนะแต่ว่าลายคือลายเดิมแต่คุณเราต้องคุยกับลูกค้าให้ได้สองเวลาทำร้านจริงๆเราไม่ต้องการให้ทำราคาที่ถูกมากเพราะถ้าราคาที่ถูกมาก คือ มัน มันไม่คุ้มกับเราแล้วลายที่เราให้เขาไปคือมันก็เป็นลายพื้นๆที่ที่มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ เพราะลูกค้าที่มาทำจริงๆแล้วเขาต้องรู้ราคาแล้วแหละ ว่าลายประมาณนี้มันสมควรจะราคาเท่าไหร่ ค่ะ ไม่ต้องไปกลัวลูกค้าว่าลูกค้ามาเขาจะตอบว่าสีไม่สวยทำไม่เป็น เอาความมั่นใจเรา
ก็ศูนย์ฝึกอาชีพของเรานะคะก็มีวิทยากรที่มีความตั้งใจในการถ่ายทอดความรู้กับผู้เรียนบางวิทยากรบางท่านก็มีความรู้ผ่านงานมามากมายแล้วก็ต้องการที่จะถ่ายทอดได้ทางประชาชนที่ด้อยโอกาสมีความรู้ได้มีความรู้นำไปประกอบอาชีพได้นะคะของเราเรียนฟรีแต่ว่าคุณภาพ ก็ทัดเทียมกับที่อื่นนะคะบางครั้งก็คนที่ไปเรียนที่แพงๆก็ยังต้องกลับมาเรียนที่ศูนย์ฝึกอาชีพเพราะว่าทางวิทยากรเราหลายๆท่านก็มีความรู้มาก ก็สามารถ ถ่ายทอดความรู้ให้ท่านได้อย่างเต็มที่แล้วก็นำไปประกอบอาชีพได้เลยค่ะ
ปัญหาจริงๆคือส่วนมากแล้วจะเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อเวลาเรียนรู้กันอ่ะเรียนรู้กันไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆอ่ะแค่แบบบางคนแค่เป็นอาทิตย์นึง แล้วก็ไปทำงาน ยังไม่เจอประสบการณ์ยังไม่ได้ประสบการณ์ยังไม่ได้หลักไปแท่ที่แน่นอนพอไปทำงานจริงๆมันก็ไม่ได้ ก็ส่วนมากคืออย่างเด็กของของเขาเนี่ยเขาจะให้ลักษณะการลงสี ที่แน่นอน คุณต้องเปลี่ยนสีได้คุณต้องดูสีลูกเล็บลูกเล็บสมมติว่าอย่างเงี้ยอย่างลูกค้าเนี่ยบอกเอาเล็บสีเนี้ย คุณทำไงให้ดอกมันออกมาชัดเจนเราจะให้ตรงนั้นมากกว่าเราส่วนมากเราจะไม่ค่อยให้เราจะไม่เน้นเรื่องลายเราจะเน้นเทคนิคนิดๆเฉพาะบางอย่างบางทีเรียนไปแล้ว เด็กจะซึมซับเอาไปเอง จริงๆแล้วเราจะบอกว่าถ้าคุณอยากทำเพลเล็บคุณต้องเรียนรู้ให้จริงๆคุณต้องเรียนรู้ให้ทุกอย่างของมันจริงๆก่อนที่คุณจะไปทำงานเพราะว่าคุณจะแก้ไปแก้งานได้ถ้าคุณเรียนแค่ เพ้นอยากเพ้นแค่เจ็ดวันสิบวันแล้วคุณไปเปิดร้านอันนี้คือมันยังไม่ได้ได้หัวใจมันเลยอ่ะยังไม่ได้ลักษณะที่แท้จริงอ่ะมันก็ไปไม่รอด ต้องตั้งใจ ค่ะถ้าคุณจะเปิดร้านจริงคุณต้องตั้งใจนิดนึงว่าเออนะคุณจะไปทำงานจริงๆนะคุณต้องรู้ว่าปัญหาตรงเนี้ย สมมุติเอ่อออกมาแล้วทำไมสีมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้คุณต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะว่าเราไปทำงานจริงๆเนี่ยไปเจอยาทาเล็บเปลี่ยนเจอสีอะคริลิกเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนได้หมด ค่ะเวลาเวลาเรียนไปเนี่ยมันจะมีปัญหามาแต่ละแต่ละแต่ละวันไม่เหมือนกันเราก็จะค่อยแก้ไปให้ทีละจุดเราไม่สามารถที่จะมาบอกคุณได้ว่าคุณเรียนไปคุณต้องเจอปัญหาอย่างนี้นะ มันไม่ใช่ แต่ว่าเราจะให้เด็กเขาทำทุกอย่าง ที่เราบอกก่อนแล้วถ้าเจอปัญหาอันเนี้ยมาเราจะอธิบายฟังว่าเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เราจะแก้ตรงนี้ยังไง มากกว่า ของเรานะคะ ค่ะค่ะถ้าอยากจะทำเป็นอาชีพติดตัวจริงๆเราแนะนำว่าหนึ่งคุณต้อง ยอมเสียเวลานิดนึงคุณต้องมาเรียนให้มันจริงๆจังๆเรียนให้รู้จริงๆก่อนแล้วคุณถึงจะไปเปิดร้านคุณถึงจะไปทำงานได้ถ้าคุณเอ่อถ้าคิดว่าเรียนเรียนเพื่อรู้เฉยๆก็ได้ โอกาสข้างหน้าคุณจะใช้งานตรงไหนเราไม่รู้ นะคะถ้าว่างอยากมาเรียนก็เชิญค่ะ วิชาของของที่ศูนย์ฝึกอาชีพจะมีค่อนข้างเยอะ มีตั้งแต่ตัดเย็บ ตัดผมเสริมสวยมีอาหารว่างอาหารคาวมีศิลปะประดิษฐ์มีนวด มีหลายอย่างค่ะก็คือทุกวิชาของที่นี่จะค่อนข้าง ระเบียบนิดนึง จบไป ก็น่าจะทำงานได้เลย ค่ะ
ก็ให้ทางผู้เรียนไอ้ผู้ที่ต้องการเรียนนะคะที่ผู้ที่ว่างงานหรือว่ายังไม่ทราบจะทำอะไรดีหรือยังหาตัวเองไม่รู้ว่าจะทำอาชีพอะไรดีก็ลองเข้ามาดูที่ศูนย์ฝึกอาชีพวัดธรรมมงคลนะคะเราอยู่ที่สุขุมวิทร้อยหนึ่งนะคะว่าเพราะว่าเรามีหลากหลายวิชาชีพเผื่อท่านจะเห็นเดินมาดูมาชมแล้วอาจจะโอ๊ยอันนี้เราอันนี้เราชอบนะอันนี้เราสามารถทำได้ ก็สามารถมาดูได้เพราะว่าบางวิชาชีพนะคะลองบางคนมาเรียนแล้วก็จะชอบเลยแล้วบางครั้งอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวสามารถทำได้เรียนได้เราชอบด้านนี้ก็สามารถมาดูก่อนได้ค่ะหรือว่ามาเห็นแล้วก็มาสามารถคอร์สที่กำลังรับสมัครก็มาสามารถสมัครได้เลยเราใช้แค่รูปถ่ายสองใบแล้วก็สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งใบแค่นั้นเองท่านก็สามารถลงเรียนได้แล้วลองเรียนดูก็ได้ค่ะว่าแนวทางนี้วิชานี้เราชอบไหมแล้วเราสามารถมีช่องทางที่จะนำไปประกอบอาชีพได้หรือเปล่า ก็สามารถมาดูมาชมแล้วก็มาลองเรียนได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมศิลปะงานเพ้นท์เล็บนี้สวยงามจริงๆเลยนะคะลิซ่าอยากจะลองเพ้นท์เล็บแบบนี้บ้างแล้วสินะคะ เอาละค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามข่าวสารการฝึกอบรมอาชีพกันต่อนะคะช่วงนี้ขอพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ